เย้โอเค ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วย วันนี้ก็อยู่กันใน Roblox map ที่มีชื่อว่า Piggy เองโอ้โหต้องกลับมากัน map นี้อีกแล้วทำไมถึงต้องกลับมาเล่น เพราะว่าไม่มีคลิปจะลงไงก็ต้องมาเล่นมาลง map เดิมอะเข้าใจไหมเข้าใจไหมมันท้อนะเฮ้ยทำ YouTube มันท้อ รู้บอกเกมเดียวมันก็อะไรไม่ได้ เกมนี้มันมีเสียงเพลงด้วยนะ แต่ไม่อยากเปิดอะลิขสิทธิ์ปวดอุ้ยเชี่ยจะไปแอบดูสักหน่อยว่ามันกำลังไปไหนเออซะได้ โอเค ซึ่งเราไปดูกันว่าเขารอดแต่กูไม่รอดแต่ไปตามมันรอดกันเลยก็แล้วกัน ผมมีเรื่องจะบอกนะครับ เขานั้นไม่เห็นประตูเหรอว่ามันเปิด ประตูมันเปิดแต่เขาไม่เห็นแอปเป้เขาไม่เห็นประตู Oh my god เขาเซอร์มาก เขาแตก ผมจะพิมพ์ไปว่าประตู มันเปิด but you not escape เพื่ออะไร เอาให้เขาเลือกกันแล้วกัน เอ๊ะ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 คุณไม่เห็นใช่ไหมว่าผมเลือก ผมไม่เห็นหรอก เออ ไม่เห็น บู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 ทำไมได้ด่านบอดา ผมเลือกด่านนี้ทำไมได้ด่านบอดเริ่มไปนะ ฉันจะอยู่คนเดียว บลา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  แต่ เป็นเวลา ที่ฉันจะได้หยุดนายเหมือนที่นายพยายามจะหยุดฉัน มีปุ่มปิดเพลงว่าแบบเนี้ยไม่มีหรอก โอ้ โหกูเล่นคนเดียวอีกแล้ว Something เอ้ยเอาว่ะเพื่อน My new friend นะ new friend มาซึ่ง ผมได้เปิดคลิปว่าเฮ้ยจะมาทำไมวะ โมโหมึงเอาดิ เดี๋ยวขอไปให้ไอหมูนั่นกินก่อน จอร์ด มิสเตอร์พีเออ จอร์ดจอร์ดจอร์ดนายกินไปเลยนะ จอร์ดจอร์ดแล้วดอลลาร์ล่ะ เกี่ยวอะไรวะ ผมคือจอร์ดจริงที่ฉันจะมีความสุขไม่ผมฉันเป็นลักกี้กล้วยก็ทำอีกอย่าง โอเคซึ่งเราจะให้เพื่อนล่อไปเอาไว้จนกว่ามันจะหมดเวลา แล้วเราจะได้หนี ชัวร์ไหม จะได้หนีคนเดียว ไม่หรอกไม่ได้หนีคนเดียวยังไงกูก็ต้องตายอยู่แล้ว ยังไงฉันก็ตู บอย โอ้โห เพื่อนตายแล้วแน่เลย Mister Tomato แล้วจอร์ดอ่ะ ฮัลโหลจอร์ด where are you dude จอร์ด what are you doing จอร์ดมึงอยู่ไหน ต้องไปเอาแอปเปิลให้จอร์ดอีกแล้วใช่ไหม แล้วจอร์ดอยู่ไหนวะ จอร์ด what are you doing กุญแจแดง ทำไมถึงทำกับฉันได้ เฮ้ย นี่คนดีดีเลย กูโดน ไม่โดน เฮ้ยแล้วเพื่อนไปไหนหมดวะ จอร์จ where are you dude? What are you doing, George? George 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 เซิร์ฟนี้กูคนเดียวเหรอ Yeah คามุย ตึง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 หาเซิร์ฟดีกว่า ไปมาต่อกันเลย เมื่อตอน โอ้ เซิร์ฟเดิมใช่ไหม อ๋อเซิร์ฟใหม่ อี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  ทุกคนอาจจะเห็นว่าคนมันเล่นเยอะแต่ทำไมมันมีคนเล่นอย่างนี้น้อย เพราะเขาไปเล่น chapter 2โอเค ไม่ได้ยินใช่ไหมโอเค หลังจากโหวตเสร็จเลยก็แล้วกัน เราจะเลือก map เป็น map ตัวตลกกันก็แล้วกันส่วนหมดจะเลือกเป็นโหมดคนทรยศ คุณไม่เห็นใช่ไหมผมเลือกโหมดอะไร โอเคว่ามันจะไม่ ถ้าใช่ อย่ามาด่าผม โหมดนี้เล่นยังไงนะ ไม่มีให้วิ่งด้วย หมดอะไรกันทำไมต้องทรมานขนาดนี้วิ่งก็ไม่ได้ทำอะไรก็ไม่ได้ นี่ The world โอ้โห The world มันจะเกิดแล้ว3 2 1เกิด อ้าว ก่อนเบอร์หญิงมาแน่น่ะเดี๋ยวจะแก้สักหน่อย มาเดินโคตรช้า ตัวโคตรช้าปีนี้จะได้คามไหมเนี่ย ไอ้เครื่องแพ้แย่อยากตายใช่ไหม มาดิ ดูอย่างช้า เอ๊ะติดไฮสปีดกูตายฮะ ปีนี้ผมไม่ได้ฆ่ามันแน่เลย ตัดตอนฆ่ามันได้กันเลยก็แล้วกัน มีเหยื่อเข้ามาติดอีกคนนึงเว้ย เขาอีกอย่างนึงก็คือว่าผมสามารถมุดท่อได้เอามูกุส ตุ้ม ตุ้ม ท่อเสียปิดประตูไม่ได้เลย เย่ เป็นอะไรอีกหนึ่ง ว้าวว้าวว้าว ต้องกระโดดถึงจะไวอ่ะ โอ้ทรมานอ่ะ ผมยอมแพ้ว่ะผมไปเล่นฆ่าเขาหลังไมค์ก็แล้วกัน โอเคคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์ก็ subscribe ด้วยนะบ๊ายบาย